สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK ETERNAL กันอีกแล้วนะครับโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอสัตว์ที่เราจะต้องไปดูมันมีตัวอะไรมาเกิดบ้างครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างไอพื้นที่ดีกว่าครับมาสร้างกันเลยสร้างเตียงกันนะครับเอาเตียงเป็นระดับอะไรดีวะเรามีไม้ป่ะมาสร้างเตียงเป็นระดับนี้เลยครับโอเคแล้วก็ไอ้พวก ceiling อยู่ไหนถ้าเกิดว่าเราจะสร้างเอาอันนี้มาเลยโอเคแล้วก็สร้างมาแล้วเรียบร้อยเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้เลยดีกว่าไว้ตรงหมายเลข6มาไว้เลยครับเตียงก็ด้วยโอเคเดี๋ยวสร้างกันเลย เอาไว้ตรงนี้เลยด้วยกันใกล้ๆครับ ใกล้ๆใกล้ๆ โอเค ล่างไว้ตรงไหนดีวะ ล่างไว้ยากด้วยดิเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เฮ้ยทำไมมันยากขนาดนี้วะโอเคเรียบร้อยเราสร้างเตียงเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เวลาเก็บเราก็เก็บได้ง่ายๆเลยครับไม่ต้องใช้ demolish ด้วยไอ้พวกนี้ สิ่งที่ผมสร้างมาเมื่อกี้เนี้ยไปเดี๋ยวเราขึ้นนกไปกันเลยครับไป ไม่ต้องเสียเวลา ตรงนั้นมีเต่าด้วยเป็นเต่าอะไรวะ พันอะไร อุ้ย Eternal เต่า130นี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเต่าตัวนี้สามารถจับคาบสีได้เปล่าวะ ยังไม่ทันได้ไปจับสัตว์เลยเนี่ยแล้วมันกินด้วยอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมค่าสลบมันเป็นแสนเลยเหรอค่าสลบมากกว่าเลือดครับเต่าตัวนี้เดี๋ยวไว้ทีหลังเลยด้วยกันไป ปิดทัดด้วย แล้วก็ปิดไอ้นี่ด้วยดีกว่าโชคดีที่เราได้นกสวยๆมาครับนกพวกนี้ผมจับในนอกรอบนะครับ คือมันชอบบินหนีตลอดเลยครับไอ้นกพวกนี้ โอ้ Spino เต็มเลยแต่ไม่รู้ว่าเป็น Spino แบบไหนใช่ Spino ที่แบบว่าจับไม่ได้เปล่าวะนี่ไงว่าแล้ว Spino ที่จับไม่ได้ทั้งนั้นเลยครับ มันโหดด้วยจับไม่ได้ไม่พอมันโหดด้วยครับมีไอ้นี่ด้วยไอ้ Prime Carno แล้วก็มี Enforcer ด้วยครับ Enforcer นี่เลเวลเท่าไหร่อ่ะ175ผมต้องหาตัวที่มันดีกว่านี้ว่ะ Enforcer มีดีกว่านี้ไหมล่ะ ตรงนั้นคือทาเบจาราเฮ้ยทาเบจาราดูสวยว่ะโอเคครับผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับว่าเกมของผมน่ะมันหลุดไปนะครับโอเคแม่งเอ้ยทำไมมันถึงหลุดอย่างนี้วะ ผมเบื่ออาการหลุดของเกมนี้มากเลยครับ เนี่ยพอจะผ่านมาตรงนี้ใช่ไหมครับเห็นยังเห็นยัง เนี่ยเพราะว่าสัตว์มันเยอะหรือเปล่าเกมมันถึงหลุดเรื่องนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อันตรายมากเลย เฮ้ยนั่นนกไฟเปล่าเนี่ย นกไฟเหรอ อ๋อ Elemental ไฟเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ นกอีกเหรออ๋อหมาสายฟ้าด้วย สุดยอดเลย ตรงแถวป่าเรดวูดด้วยครับสุดยอดเลยตรงนี้ สวยงามมากเลยครับแล้วนี่คืออะไรอ่ะ ฮิปโปโดคัสอีกเหรอ เฮ้ยอาโลนี่ผมมองไกลๆถ้าไม่ได้ส่องกล้องนี่ไม่รู้เลยครับตอนนี้นี่ป่าเรดวูดก็มีหลายๆตัวเลยครับที่มาเกิดเยอะแยะกันไปหมดนะครับโอเค อันนี้คือคาโน่เหรอ Elemental Carno อันนั้นล่ะ ไอหมีอะ หมีก็เท่ากันนะครับ พวกอัลฟาพวกอะไร อันนั้นคือฟีนิกซ์นี่ นกฟีนิกซ์ เป็นตัวเมียครับเลเวล175เดี๋ยวเราลองขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่าครับเฮ้ยตรงนี้ น่าทำเป็นบ้านได้นะครับตรงแถวนี้ สุดยอดเลยอะ เป็นทางเนินขึ้นแล้วก็ทำบ้านได้เลยครับตอนนี้ อันนี้คืออะไรเสือเหรอ ธนาโกนิโอ รู้สึกว่าไอ้พวกตระกูลไฟกับตระกูลสายฟ้าเนี่ย เลเวลน้อยมากเลยครับ Enforcer เลเวลเท่าไหร่อะ Enforcer ตัวเมียเลเวล180ผมต้องการอยากได้ตัวผู้อะ ตอนนั้นผมก็เห็นตัวผู้แล้วไอ้นี่ไงตัวผู้ป่ะ185 Enforcer สุดยอดครับ robot ด้วย ค่าสลบนี่2 ล้านเลย แล้วผมจะทำลูกดอกค่าสลบจากที่ไหนได้วะเนี่ย ผมต้องไปจับตัวอะไรบ้างวะเนี่ยฮะ ลูกดอกผมก็ไม่ค่อยมี ก็มี raptor น้ำแข็งด้วยครับ น่าจะเป็นของเอนโนนากิแบทแอด raptor นี่หว่า ยอดเลย130ตัวผู้ได้ครับตัวนี้ ผมคิดว่าสไปโนนี่มาเกิดเพียบเลยครับ ทั้งสไปโนพิษแล้วก็สไปโนต่างๆนะครับ มีหลายตัวเลยอะสไปโนมาเกิดเพียบเลยครับตอนนี้ ที่น่าเป็นห่วงก็คือสิ่งที่อันตรายมีเปล่าเนี่ย175 Enforcer อิลิส เอ้าอิลิสตายแล้วนก โอ้ยโดน Enforcer สินะ ผมคิดว่า Enforcer นี่มันเก่งมากเลยครับ ถ้าผมได้มันมาครองนะ สามารถฆ่าสไปโนได้สบายๆเลยครับผมจับอะไรได้บ้างก็ไม่รู้ดิ ไอ้นี่นี่วะ Get Back Get Back level เท่าไหร่อ่ะ25เองเหรอไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวฆ่าสลบเหรอผมคิดว่าสัตว์ไอ้พวก Elemental อะไรพวกเนี้ยมันสามารถยิงสายฟ้าได้ด้วยครับไม่ว่าเป็นธาตุไหนธาตุไหนนะครับตรงแถวนี้มีอะไรบ้างเห็นแต่ T-Rex เห็นแต่ตัวกรงเล็บเห็นแต่อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยครับตอนนี้ น่าล่ะคาคินอสเหรอ มีม้าด้วยนี่ raptor เหรอ ม้าไอ้นี่นี่หว่าเป็นพามโอ้ยทำไมสัตว์พวกนี้ทำไมค่าสลบมันเยอะมากเลยวะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงดีอันนี้ก็ยิ่งเป็น part 2อยู่ด้วยโหอันตรายมากเลยนะเนี่ยอันตรายอันตรายมากครับ T-Rex อะ Alpha Rex ด้วย ยอดเลยเป็นอัลฟา เฮ้ย Indominus Rex เหรอ เมื่อกี้นี้ อย่าบอกนะมันล่องหนน่ะ นี่ไง Indominus Rex จริงๆด้วยเป็นอัลฟาครับ น่ากลัวมาก อัลฟา Indominus Rex ด้วย มันไปไหนแล้ว นี่ไงนี่ไง เห็นไหมเห็นไหม อยากเข้าไปใกล้มันครับอุ้ย มันไล่ตามตัวอะไรลงน้ำไปเลยอ่ะดูดิ อันตรายและน่ากลัวมากเลยครับ แล้วก็มีนกพามใกล้ๆตัวมันด้วยนี่ไงเห็นไหมเห็นตัวมันล่องหนไหม ขนาดล่องหนนี่กล้องยังจับได้เลยครับตอนนี้ อยากได้เหมือนกันว่า Alpha Indominus Rex Level 125อาจจะมี สัตว์ตัวอื่นที่เลเวลดีกว่านี้ก็ได้ครับ ไม่รู้ว่าผมจะจับตัวอะไรได้บ้างนะครับตอนนี้ผมอัพเลือดกับอัพ speed ให้นกแล้วครับ เพื่อให้มันได้ตายยากมากขึ้นครับตอนนี้มานากาเมียล่ะ เลเวลเท่าไหร่วะอุ้ย มันยิงน้ำแข็งข้างบนได้ด้วยครับตอนนี้ อันตรายอันตรายครับ อุ้ย Prime Wyvern ตามมาวะเลเวลเท่าไหร่ Prime Wyvern ตัวนี้ เป็นตัวผู้ครับเลเวล130ดีมากเลยตัวนี้ นี่แหละเป็นสัตว์ที่ผมต้องการเลยครับสุดยอดเลยแรดล่ะ เป็นแรดของอะไร Prime เหรอ อย่าเข้าไปใกล้มันเลยดีกว่า แล้วก็ตรงนั้นมีลิงด้วยครับ Megapithecus น่าจะเป็นพวกของ Internal Gorilla นั่นก็อีกตัวหนึ่ง มองเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วก็มี Alpha Mammoth ด้วย เลเวล85ทำไมแมงมอสเลเวลน้อยจังเลยวะเลเวลเกือบ100แต่ไม่ถึง100เห็นมันก็น่ารำคาญอยู่ครับตอนนี้ อันนั้นคืออะไรอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นแสงอะไรเหมือนกัน ขอผ่านเลยดีกว่า ดูก่อนครับเฮ้ยตรงนี้มีตั๊กแตนด้วย ใช้อันตรายเข้าไปใหญ่แล้วนั่นอะไรอ่ะ สามเขาอะไรวะ อ๋อ ไอ้นี่นี่เอง มันก็คล้ายๆของพวก Extinction ครับ มันเป็นเต่าพิษหรือเปล่าวะอ๋อเต่าพิษด้วย แต่ผมก็ไม่รู้ดิว่าจะสามารถจับมันได้ด้วยอะไรอ่ะ จับมันด้วยอะไรดีอ่ะ passive ก็ passive ไม่ได้ครับถ้าผมอยาก craft ลูกดอกของเอนโนนากิจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวลอง craft กันเลยดีกว่าครับแล้วเราจะมาทำการจับเต่ากันเลยครับ จับเต่าไอ้ตัวนี้แหละมายิง ไม่รู้ว่าขึ้นเท่าไหร่นะ ขึ้นเป็นพันแล้วครับตอนนี้ ลูกดอกเอนโนนากิด้วยสุดยอดเลย ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้ ยิง โอเค ขึ้นเรื่อยๆครับขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆโอเคโอเค แล้วผมก็จะรอนะครับ นะยิงเวลายิงอ่ะก็ต้องระวังด้วยครับ เดี๋ยวผมจะล่อให้มันมาทางนี้เลยแล้วกันให้มันพ้นจากขีดอันตรายครับตอนนี้ ยิง โอเค มา ยิงอีก นั่นแหละ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ครับยิงเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์ มาเลยลูกดอกของอินโดนีเซียนี่มีค่ายิงเป็นเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้ ขึ้นมาแล้วครับ30,000ก็ถ้ายิ่งยิงก็ยิ่งดีครับยิงลดด้วย ยิง อันตรายครับอย่าให้มันโขกเรานะครับไม่งั้นสลบได้แน่นอน เต่าพวกนี้ยิ่งวิ่งไวอยู่ด้วย อันตรายมากเลย มายิงต้องค่อยๆยิงครับตอนนี้ เฮ้ยอะไรอ่ะ มันจะเริ่มหนีแล้วเหรอแค่นี้ทำเป็นหนีใช่ไหมเฮ้ยมึงอย่าหนีดิ ดักหน้าก่อนครับดักหน้าก่อน โอเคยิง มาเลย ยิงโอเค อยู่ตรงนี้แหละไม่รู้มันตามเปล่า อุ้ยแมลงต่อยมวย เชี่ยมึงมาจากไหนวะ ไอ้สัตว์ มาจากไหนเนี่ย โอ้ยอันตราย อันตรายเว้ย ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเลยโอเค ดี ดีนะที่ผมไม่ได้ passive มันครับโอเค ยิงเรื่อยๆไอเต่าตัวนี้ แต่อย่าไปยิงไอสามเขานี่แล้วกันตายแน่นอน โอเค มันไล่ตามเรามาแล้วครับตอนนี้ มายิง โอเคขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ครับลูกดอกนี้ ไม่ว่าค่าสลบจะเท่าไหร่ มาเลย ยิง ลูกดอกของเอนโดเนกิล่ะเราต้องคราฟมันไว้ให้เยอะเลยครับตอนนี้โอเคเป็นไงบ้างมา จับเต่าตัวนี้ได้สบายแล้วครับตอนนี้ แต่เราต้องระวังด้วยครับง้างยิง โอเค ขึ้นมาประมาณ 80,000 แล้วครับตอนนี้ต้องระวังด้วยอย่าเพิ่งให้อะไรมันขวางครับ มายิง โอเค ค่าสลบลงไวอยู่เหมือนกันครับไอ้พวกสัตว์ Eternal อ่ะต้องระวังนะครับต้องระวังต้องระวังให้ดี สัตว์ Eternal ค่าสลบมันลงไวมาก โกรธง่ายหายไวด้วยระวังมันโกรธนะครับ อันตรายมากเลยทีเดียว ยิง มายิง มาเลยมาเลย ยิง ดีแล้วดีแล้ว ผมนี่ชอบลูกดอกของอินโดนากิจังเลยครับถ้าผมไม่มี mod ไอ้ลูกดอกของอินโดนากินี่ ลำบากแทบแย่เลยครับตอนนี้ ลำบากมากเลยล่ะต้องระวังด้วยต้องระวังด้วย ยิง โอเค เฮ้ยอุ้ย เมื่อกี้มันกัดนะครับมันกัดแรงด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย passive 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 หยุดหยุดหยุด ผีเสื้อหยุด โอเค หยุดนะหยุดนะ อย่าทำอะไรเด็ดขาดเฮ้ยนกหายไปไหนแล้วล่ะเฮ้ยแมลงต่อยมวยมาอีกแล้วอ่ะ ยิง ดูไงนกอยู่โน่น โอเคอ้าวมันไปไหนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต่าตัวนี้เต่าตัวนี้ ต้องรีบยิงให้มันสลบก่อนครับตอนนี้ไม่รู้ว่าขึ้นเท่าไหร่แล้วอย่าไปหาสไปโน ยิง มึงอย่ารีบไปมึงอย่าไปตรงนู้นมันอันตรายนะเว้ย สลบเปล่าเนี่ย โอเคครับสลบแล้วครับตอนนี้ รีบยัดไอ้เบอร์รี่ใส่ให้มันเลย โอเคใส่เหี้ยอะไรก็ใส่ไปไม่รู้ล่ะให้มันกินอะไรได้บ้างโอเค ในที่สุดก็จับได้แล้วครับตอนนี้ไอ้แมลงต่อยมวยอยู่ไหนแล้ว มาเลยมึงยิ้มมึงอยู่ไหนยิ้มมึงเก่านักเหรอไอ้แมลงต่อยมวย เดี๋ยวมึงตายไปแล้ว อยู่ไหนวะ เต่ามาทางนี้เร็ว เฮ้ยรู้สึกว่าสามเขานี่มาเกิดกันเพียบเลยครับ เป็นสามเขาที่สายพันธุ์ของไอ้มอดอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอเค เราไม่รู้ว่าเราจะหาที่ขี่ตัวนี้ได้ยังไง หยุดหยุดหยุดโอเค ไม่รู้ว่าที่ขี่มันจะทำได้เปล่าแต่ไม่รู้ว่าทำค่าสลบได้หรือเปล่าตัวนี้โอเค speed มาเดิมๆก็ขนาดนี้แล้วครับเดี๋ยวเราเพิ่มเลือดไปเลยเอาให้มันอึดไปก่อนนะครับประมาณนี้เลยแล้วกัน โอเค ไม่น่าเชื่อว่า part นี้เราจะจับเต่าพวกนี้ได้นะครับถือว่าเป็นเต่าที่ค่อนข้างจะสุดยอดจริงๆเลยครับ เป็นเต่าพิษด้วยของ Eternal นะครับโอเคดูดิ จากใต้ล่าง ขึ้นมาข้างบนลองดูตรงนี้ก่อนโอเคนั่นแหละ เรียบร้อยโอเคครับสำหรับ ARK Eternal ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ